สวัสดีครับกลับพบกับผม Toze Channel นะวันนี้ มาที่สะพานพระนั่งเกล้านะครับ ก็ไม่มีต่างข้ามจังหวัดหรอกนนท์เหมือนกันทั้งคู่ฝั่งไหนก็นนท์ นะต่างกันแค่ตำบล อะไรอย่างนี้แค่นั้นเอง นะครับ แต่ด้านหลังผมครับ นี่คุณคนเห็นไหมข้างหลัง นี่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  สะพานพระรามห้า นะครับเป็นสะพานแขวนอีกแห่งหนึ่งแต่รถเมล์ไม่ผ่านสักคันเลยไม่มีรถเมล์คันไหนขึ้นสะพานพระรามห้าเลยนะครับ น่าแปลกใจ นะ โอเคแล้วก็ รางด้านบนนะครับอันนี้ ตอนนี้รถไฟฟ้ายังไม่มานะ แต่สักพักก็มาเป็นรถไฟฟ้าสายสีม่วง นะครับแสงอาจจะแยงๆบ้างเล็กน้อยเพราะว่ามันก็พระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกดินแล้ว นะครับเริ่มมืดแล้วมันก็เปิดไฟเป็นธรรมดา นะ เดี๋ยวคงต้องรออีกสักพักหนึ่งแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มา รถไฟฟ้ามามาไหนก็ไม่รู้นะครับผม ไม่เป็นไรโอเคงั้นเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ